สวัสดีค่ะ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทุกคน พบกับคุณครูกฤษณาบุญมีทวีในคาบเรียนออนไลน์อีกครั้งนะคะ กับบทเรียนเรื่อง โคลงโลกนิติ ขอทบทวนนิดนึงนะคะ ในบทเรียนที่แล้ว เราเรียนเรื่องเกี่ยวกับประวัติความเป็นมา ลักษณะคำประพันธ์ และคุณครูก็ได้ยกตัวอย่างบทเด่นของเรื่องโคลงโลกนิติ วันนี้นะคะตามวิถีของการเรียนวรรณคดีไทยเลยค่ะ เมื่อเราทราบประวัติความเป็นมาและบทเด่นในวรรณคดีเรื่องโคลงโลกนิติกันแล้ว เราก็ต้องมาศึกษาคุณค่าของวรรณคดีกันนะคะ เรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้ก่อนนะคะ หนึ่ง นักเรียนอธิบายคุณค่าของโคลงโลกนิติตามหัวข้อที่กำหนดได้ สอง นักเรียนบอกข้อคิดของโคลงโลกนิติที่นำไปใช้ในชีวิตจริงได้ค่ะ เตรียมอุปกรณ์ที่จะใช้เรียนวันนี้ด้วยนะคะ อย่าลืมสมุดจดบันทึก ปากกานะคะ แล้วก็หนังสือเรียนพวนะคะ ก็ดูที่หน้า หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าถึงสองร้อยห้า ค่ะ เรามาทบทวนความรู้จากคาบเรียนที่แล้วก่อนนะคะ สำหรับเรื่องโคลงโลกนิตินั้นไม่ปรากฏนามผู้แต่งค่ะ แต่มีผู้ชำระโคลงก็คือกรมพระยาเดชาดิศรนะคะสำหรับผู้ให้รวบรวมนะคะก็คือพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สามค่ะ เหตุผลที่ต้องรวบรวม เพราะวรรณคดีเรื่องโคลงโลกนิติมีการชำรุด ชำรุดหมายถึงมันตกมันหล่น ข้อมูลไม่ครบถ้วนบริบูรณ์นะคะ จึงทำให้เรียบร้อยนะคะ รูปแบบคำประพันธ์ค่ะ ใช้โคลงสี่สุภาพในการแต่งคำประพันธ์นะคะ ค่ะ และบทเรียนในวันนี้นะคะ เราจะมาศึกษากันเกี่ยวกับคุณค่าของวรรณคดีนะคะ เรื่องโคลงโลกนิติ ก่อนอื่นค่ะ เรามารู้จักความหมายของคำว่าวรรณคดีก่อนนะคะ วรรณคดีคือวรรณกรรมหรืองานเขียนที่ยกย่องกันว่าดีและมีสาระนะคะ และสื่อความคิดความต้องการทางภาษา ทำให้ผู้อ่านนั้นได้รับความสนุกสนานเพลิดเพลิน ถ้อยคำสำนวนโวหาร แล้วก็ได้รับความรู้ความคิด คติธรรม ทัศนคติความเชื่อที่สอดแทรกไปในวรรณคดีนั้นๆนะคะ ดังนั้นถ้าผู้อ่านนะคะตั้งใจศึกษาวรรณคดีให้ดีนะคะ แล้วก็ทำความเข้าใจอย่างถ่องแท้ เรื่องราวและข้อคิดจากวรรณคดีก็จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งในการดำเนินชีวิตประจำวันของเราได้นะคะ โคลงโลกนิตินั้นจัดเป็นวรรณกรรมประเภทคำสอนค่ะ มีลักษณะเด่นทั้งทางด้านวิธีการแต่ง การใช้ถ้อยคำ สำนวน การสื่อความหมายชัดเจนนะคะ ทำให้ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายค่ะ และได้รับการคัดเลือกจากกระทรวงศึกษาธิการ ให้ใช้เป็นแบบเรียนนะคะ ในระดับทั้งประถมศึกษาและมัธยมศึกษานะคะ และจัดให้เป็นหนังสือดีร้อยเล่มที่คนไทยควรจะอ่านค่ะ ดังนั้นโคลงโลกนิติจึงจัดเป็นวรรณกรรมที่มีคุณค่ายิ่งนะคะ ซึ่งเราสามารถอธิบายคุณค่าที่ได้รับจากการอ่านโคลงโลกนิติได้อย่างกว้างๆ เป็นสองด้านค่ะ หนึ่ง ด้านวรรณศิลป์ สอง ด้านปัญญา คุณค่าทางด้านวรรณศิลป์ คือความงาม ความไพเราะของบทประพันธ์นะคะ ซึ่งเกิดจากการเลือกใช้คำ สำนวนภาษาที่ถ่ายทอดความรู้สึก ความหมาย ทำให้อ่านแล้วกระทบใจผู้อ่าน เป็นไปในเชิงสร้างสรรค์นะคะ และก็มีกลวิธีในการแต่งที่น่าสนใจ อย่างเช่น การเล่นคำ การเปรียบเทียบ ทำให้เห็นภาพชัดเจนค่ะ คุณค่าทางด้านปัญญา หมายถึงผู้อ่านเมื่ออ่านเนื้อเรื่องวรรณคดีนั้นแล้วได้รับความรู้ความคิดเพิ่มขึ้น ทั้งทางด้านวิทยาการ ความรู้รอบตัวหรือความรู้เท่าทันคนนะคะ มีสติปัญญาที่แตกฉานขึ้น ในเนื้อหาของโคลงโลกนิตินะคะ กล่าวถึงใจความสำคัญหรือสาระสำคัญที่ปรากฏอยู่ในเนื้อเรื่อง จะมีแนวคิดค่านิยมของผู้คนในยุคสมัยนั้น ความประพฤติ ความดีความชั่ว จริยธรรมนะคะ ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงวิถีชีวิตของผู้คนในสังคม และเรามาดูบทโคลงโลกนิติจากบทเรียนเลยนะคะว่าจะมีคุณค่าทางด้านใดบ้าง คุณครูขอกล่าวเกี่ยวกับคุณค่าของโคลงโลกนิติทางด้านวรรณศิลป์ก่อนนะคะ คุณค่าทางด้านวรรณศิลป์นะคะ คุณค่าทางด้านวรรณศิลป์นั้นจะเป็นลักษณะของการเปรียบเทียบภาษาคมคาย ให้เห็นภาพชัดเจน เลือกใช้คำที่สื่อความหมายด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านพร้อมๆกันนะคะ ปลาร้าพันห่อด้วยใบคา ใบก็เหม็นคาวปลาคละคลุ้ง คือคนหมู่ไปหาคบเพื่อนพานา ได้แต่ร้ายร้ายฟุ้ง เฟื่องให้เสียพง โคลงโลกนิติบทนี้กล่าวถึงปลาร้านะคะ เมื่อนำใบคานั้นมาพันห่อไว้ ใบคาก็เหม็นกลิ่นปลาร้าไปด้วย เปรียบเสมือนกับเราคบเพื่อนนะคะ ถ้าเราคบเพื่อนไม่ดี เพื่อนย่อมชักชวนเราไปสู่ในทางเสื่อม ทางไม่ดีไปด้วย นักเรียนจะสังเกตเห็นนะคะว่าเขาใช้คำง่ายๆสั้นๆ แต่มีการเปรียบเทียบทำให้เกิดเห็นภาพได้ชัดเจน เราไปดูบทต่อไปกันเลยค่ะ จากรูปภาพนะคะนี่เป็นรูปของผลไม้ชนิดหนึ่งคือ ผลมะเดื่อนะคะ ผลมะเดื่อ อ่านพร้อมๆกันค่ะ ผลเดื่อเมื่อสุกไซมีพัน ภายนอกแดงดูฉัน ชาติบ้าย ภายในย่อมแมลงวันหนอนบ่อน ดุจดังคนใจร้าย นอกนั้นดูงาม ค่ะจากโคลงโลกนิติบทนี้นะคะ ผลเดื่อเมื่อสุกไซมีพันก็คือผิวพรรณคำนี้พันนี้คือผิวพรรณนะคะ สวยเหลือเกินนะคะ ด้านนอกนั้นมันจะแดง ดูเปรียบเหมือนกับชาติคำว่าชาติคำนี้แปลว่าสีแดงนะคะ เหมือนชาติบ้ายก็คือเอามาป้ายไว้นะคะ แต่จริงๆแล้วข้างในผลของผลมะเดื่อเนี้ยนะคะ อาจจะมีแมลงวันหรือหนอนที่มันชอนชัยอยู่ในนั้น เปรียบเหมือนคนใจร้ายค่ะ ดูจากภายนอกดูดี แต่จริงๆ ข้างในนั้นเขาอาจจะคิดร้ายกับเราก็ได้นะคะ สำหรับในบทนี้นะคะ ก็แสดงเห็นถึงความฉลาดของกวีนะคะ ซึ่งยกเอาธรรมชาติของผลมะเดื่อนะคะ ซึ่งข้างนอกนั้นมันดูสวยงามเหลือเกิน แต่จริงๆ ถ้าเราแกะออกมานั้น มันจะมีหนอนเต็มไปหมด ตรงนี้นะคะเป็นลักษณะการเปรียบเทียบให้เห็นภาพพจน์อย่างชัดเจนค่ะ เรามาดูอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ เหมโหงเลี้ยงชีพด้วยสาคร ช้างพึ่ง พนาดร ป่าไม้ ภุมรา บุษบากร ครองร่าง ตนนา นักปราชญ์เลี้ยงตนได้ เพื่อด้วยปัญญา สำหรับบทนี้นะคะเรามาดูนิดนึงมันจะมีคำศัพท์ยากอยู่บ้างนะคะ เหมหงก็คือหงนะคะ กลุ่มของหงนั่นแหละค่ะ เลี้ยงตนนะคะ เลี้ยงตนเองได้ด้วยสาครแปลว่าน้ำนะคะ แปลว่าน้ำ ช้างนะคะ ต้องพึ่งป่าค่ะ พนาดรแปลว่าป่า อาศัยอยู่ในป่า ภุมรา คือผึ้ง คือแมลงต่างๆ ต้องอาศัยดอกไม้ค่ะ ที่จะดำรงชีวิตอยู่แต่นักปราชญ์หมายถึงผู้รู้นะคะ เลี้ยงตนได้ก็ด้วยปัญญาของตัวเองด้วยการศึกษาหาความรู้ จึงนำความรู้ไปเลี้ยงตนได้ค่ะ และจากตัวอย่างคำประพันธ์นะคะ ที่คุณครูนำมายกตัวอย่างให้นักเรียนเห็นคุณค่าทางด้านวรรณศิลป์นะคะ ทั้งหมดนั้นนักเรียนจะสังเกตเห็นว่าการใช้ภาษาเปรียบเทียบได้คมคาย เลือกใช้คำสั้นแต่สื่อความหมายได้ชัดเจนทำให้ผู้อ่านนั้นเข้าใจนะคะ ได้อย่างซาบซึ้งค่ะ เราไปศึกษาคุณค่าของโคลงโลกนิติในด้านปัญญากันบ้างนะคะ คุณค่าด้านปัญญานั้น เนื้อหาจะกล่าวถึงข้อคิดคำสอนนะคะ ซึ่งมีปรากฏมากมายในบทโคลงโลกนิติค่ะ และนักเรียนสามารถนำไปใช้ในชีวิตจริงได้นะคะ ตัวอย่างที่หนึ่งค่ะ เสียสินสงวนศักดิ์ไว้ วงหง เสียศักดิ์สู้ประสงค์สิ่งรู้ เสียรู้เร่งดำรงความสัตย์ไว้นา เสียสัตย์อย่าเสียสู้ชีพม้วยมรณา ความหมายของบทโคลงนี้นะคะกล่าวให้เห็นถึงว่าเราจะยอมเสียทรัพย์สินเพื่อรักษาวงตระกูลนะคะ เราจะยอมเสียศักดิ์ศรีเพื่อที่จะได้ความรู้มาหรือบางครั้งเราอาจจะยอมเสียรู้คนเพื่อรักษาความสัตย์คือความซื่อสัตย์แต่เมื่อไรที่เราเสียความซื่อสัตย์ไปแล้ว ให้เราตายซะดีกว่านะคะนี่คือการรักษาความสัตย์นั้นเป็นเรื่องสำคัญเหนือสิ่งใดตรงนี้สะท้อนให้เห็นว่าคนไทยในอดีตนะคะจะยึดถือในคำพูดนะคะพูดคำใดแล้วต้องปฏิบัติให้ได้ตามนั้นค่ะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ รู้น้อยว่ามากรู้เริงใจ กลกบเกิดอยู่ในสะจ้อย ไปเห็นทะเลไกลกลางสมุทร ชมว่าน้ำบ่อน้อย มากล้ำลึกเหลือ ในบทโคลงนี้นะคะกล่าวถึงเจ้ากบตัวน้อยๆค่ะมันอาศัยอยู่ในสระจ้อยก็คือสระเล็กๆนะคะมันไม่เคยรู้เลยว่าข้างนอกเป็นอย่างไรมันไม่เคยเห็นทะเลไม่เคยเห็นมหาสมุทรมันก็อวดอ้างตัวเองว่ามันเล่นอยู่ในที่บ่อน้ำใหญ่มากแล้วลึกมากแล้วนะคะตรงนี้เปรียบให้เห็นกับคนที่มีความรู้น้อยแต่ก็คิดว่าตนเองมีความรู้มากมันให้ข้อคิดว่าอย่าเพิ่งสรุปว่าตนเองนั้นมีความรู้ที่สุดนะคะเราควรจะออกไปค้นหาความรู้หาประสบการณ์เพิ่มพูนความรู้ให้ตัวเองอย่างต่อเนื่องนะคะ บทต่อไปค่ะ นาคีมีพิษเพียงสุริโย เลื้อยบ่อธรรมเดโช แช่มช้า พิษน้อยหยิ่งยะโสแมลงป่อง ชูแต่หางเองอ้าอวดอ้างฤทธี บทนี้กล่าวถึงนะคะนาคีก็คืองูค่ะแต่งูนั้นค่อนข้างตัวใหญ่นาคีก็คือนาคนาคราชงูนั้นเนี่ยมีพิษมากมายค่ะแต่ทำเป็นเลื้อยช้าๆไม่แสดงอำนาจอะไรผิดกับเจ้าแมลงป่องมีพิษอยู่นิดเดียวที่หางนะคะมีน้อยนิดมากแต่ชูหางตลอดเวลาอ้าฉันมีพิษเยอะนะจ๊ะตรงนี้ก็เปรียบเสมือนว่าคนเราเนี่ยมีความสามารถน้อยรู้น้อยแต่อวดอวดรู้นะคะหยิ่งยโสแท้ๆที่จริงแล้วเนี่ยอาจจะไม่มีความรู้อะไรมากมายส่วนคนมีความสามารถมักจะถ่อมตนค่ะอยู่เสมอฉะนั้นเนี่ยการอวดตนนะคะไม่เป็นผลดีเลยค่ะและก็ไม่มีใครชอบเราด้วยและถ้าเกิดเขารู้ว่าเราไม่รู้จริงเราก็จะได้รับความอับอายภายหลังนะคะ และจากบทเรียนในวันนี้นะคะ ตัวอย่างคำประพันธ์ที่คุณครูยกมาประกอบคำอธิบาย คุณค่าวรรณคดี เรื่องโคลงโลกนิติ ไม่ว่าจะเป็นคุณค่าด้านวรรณศิลป์ หรือคุณค่าด้านปัญญา ที่แทรกคำสอนในเนื้อหาคำโคลง เราอาจจะไม่รู้สึกว่าถูกสอนโดยตรง และบางครั้งอาจจะไม่เห็นด้วยกับเนื้อหาของบทประพันธ์ เพราะความแตกต่างในเรื่องยุคสมัยและประสบการณ์ ต่อเมื่อเราพบและสัมผัสผ่านประสบการณ์นั้นๆ เราจะเห็นคุณค่าของคำสอนต่างๆ ที่กล่าวไว้ในบทโคลงโลกนิติ โคลงโลกนิติจึงเป็นโคลงที่มีคุณค่าต่อสังคม เปรียบเสมือนกระจกส่องให้เห็นพฤติกรรมที่มีผลต่อสังคม เป็นคู่มือในการดำรงตนให้เป็นคนดีอยู่ในสังคมอย่างถูกต้อง โคลงโลกนิติมีความไพเราะทั้งทางด้านรูปแบบและเนื้อหา ทำให้เป็นที่แพร่หลายในหมู่คนทั่วไป บางท่านกล่าวยกย่องโคลงโลกนิติว่า เป็นอมตะวรรณกรรมคำสอน ค่ะ และวันนี้นะคะ คุณครูฝากภาระงานค่ะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดจากหนังสือเรียนภาษาไทยพอวนะคะ หน้า สองร้อยแปด ถึง สองร้อยเก้า นะคะ กำหนดส่งค่ะ วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบแปด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เราจะกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับบทเรียนเรื่องโคลงโลกนิติในหัวข้อข้อคิดสอนใจโคลงโลกนิติกันค่ะ ในวันศุกร์นะคะ แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ